กรมวังผู้ใหญ่ในพระองค์ 904 นะคะเพิ่นยังได้เปิดโครงการ Save ทุกดวงใจไทยของกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ภายใต้โครงการราชทัณฑ์ปันสุขเฮ็ดความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ค่ะ เมื่อวานนี้เวลา 8 โมงเช้านะคะ ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์ น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นต้อนรับพลอากาศเอกสุบิน ชิวปรีชา กรมวังผู้ใหญ่ในพระองค์ 904 ในโอกาสเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ Save ทุกดวงใจไทยของกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ภายใต้โครงการราชทัณฑ์ปันสุขเฮ็ดความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ค่ะ โดยมีพันตำรวจโทประวุฒิ วงศ์ศรีนิล อธิบดีกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเยาวชนเข้าร่วมโครงการค่ะ จัดขึ้นที่ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนจังหวัดอุบลราชธานี กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน กรมสุขภาพจิต กรมควบคุมโรค กลุ่มวณิชอินพุต และสมาคมบอร์ดเกมประเทศไทย ได้ร่วมกันจัดโครงการ Save ทุกดวงใจไทยของกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน เพื่อที่จะสร้างพลังใจอันยิ่งใหญ่ให้กับบุคลากร เด็กและก็เยาวชน โดยเน้นการส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพกาย สุขภาพจิต ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้การตัดสินใจ และมีความสามารถค่ะในการดูแลสุขภาพจิต โดยวิธีที่ถูกต้องและเหมาะควร กิจกรรมเทื่อนี้ค่ะจัดขึ้นก็มีการบรรยายพัฒนาชีวิตดี แค่คบกัลยาณมิตรที่ดี การปฏิบัติการซอยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานหรือว่า CPR การตรวจสุขภาพกายเด็กและเยาวชน กิจกรรมเติมพลังใจบุคลากร เล่าได้นะเราเพื่อนกันกิจกรรมกลุ่มบอร์ดเกมนะคะ หรือว่าเพื่อนดีดูแลใจค่ะ สำหรับกลุ่มผู้เข้าร่วมงานนะคะกับประกอบด้วยน้องๆเยาวชนจำนวน 270 คน บุคลากรจากศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนจังหวัดอุบลราชธานี และสถานพินิจจังหวัดอุบลราชธานีจำนวน 105 คนค่ะ มีผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กรมสุขภาพจิต กรมควบคุมโรค กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน รวมจำนวนทั้งสิ้น 450 คน สำหรับโครงการ Save ทุกดวงใจไทยของกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ภายใต้โครงการราชทัณฑ์ปันสุขเฮ็ดความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์นี่เป็นโครงการที่สิซอยดูแลสุขภาพกายสุขภาพจิตสำหรับบุคลากรเด็กน้อยและก็น้องๆเยาวชนนะคะในสังกัดกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ที่มีความจำเป็นและก็สำคัญยิ่ง เนื่องจากว่าบุคลากรต้องดำเนินชีวิตส่วนใหญ่อยู่ภายใต้สถานการณ์ที่เคร่งเครียด และมีมาตรการความปลอดภัยขั้นสูง ในขณะที่เด็กและเยาวชนนะคะก็ต้องพบกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพทางสังคม ที่มีข้อจำกัดในการดำเนินชีวิต จึงอาจส่งผลต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิต ว่าสิเป็นระยะสั้นระยะยาว ดังนั้นหากบุคลากรและก็น้องๆเยาวชนได้ฮู้จักพัฒนาจิตใจของเจ้าของ มีความพร้อมอยู่เสมอ สามารถปรับตัวได้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน มองโลกในแง่ดี ฮู้จักว่าคิดบวกเป็นจั่งใด ซ่อยเหลือเจ้าของ ซ่อยเหลือผู้อื่น เท่าที่ซ่อยเหลือได้เป็นจั่งใด รวมถึงสามารถประเมินสุขภาพจิต แล้วก็เข้าถึงบริการด้านสุขภาพจิตได้อย่างรวดเร็ว ก็สินำมาซึ่งความสุขตามบริบทได้อย่างแท้จริงนั่นเองค่ะ